เอาละแฟนคลับไม่ทนฮะฟาดกับมนุษย์ป้าแซะแอฟนนกุลไม่เหมาะสมกัน
อืม
คือเอาง่ายๆเขาก็ประกาศว่า
อืม
เปิดตัว
เป็นเปิดตัวกันแล้วล่ะลุ้นขยับจากความสัมพันธ์คู่ที่มันเป็นคู่จริง
เออ
วันนี้วันอังคารมีละครเขาอีกวันนี้มีซีรีส์ของเขาวันนี้มี
อา
จันทร์อังคารนะฮะสำหรับแอฟทักษอรกับนนกุลชานนท์เนี่ยหลังทั้งคู่เนี่ยออกมายอมรับว่ากำลังคุยกันอยู่
อืม
ล่าสุดหนุ่มนนกุลก็ได้โพสต์ภาพคู่นางเอกรุ่นพี่คนสวยพร้อมระบุแคปชั่นว่า take 1 take 2พาพี่ไปงานเลี้ยงรุ่นผมมาแล้วถึงเวลาไปงานเลี้ยงรุ่นพี่หยินมั่งนะแต่ก็ไม่วายมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ป่วนใต้ภาพผู้หญิงแก่แล้วไม่เห็นสมกันเลย
อืม
เหมือนลูกกับแม่บ้างโอ้ยยุคนี้เขาไม่มีอายุแล้วค่ะ
อืม อ๋อนี่
ถูกไหมล่ะถ้าเราดูแลตัวเองได้มากแค่ไหนก็ชนะอ่ะถูก
อืม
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 ต้องไหม
ใช่
งานนี้แฟนคลับแอฟนนกุลไม่รอฟาดกลับแบบเดือดๆเลย
อืม
จริงๆยุคนี้มันจะไม่มีแล้วล่ะ
ใช่ไม่ในข่าวมีตั้งเยอะแยะ50กับ18ยังมีเลยเอาอะไรก่อน
ถูกแต่เอาละมัน
อืม
อ๋อ
ก็คือ ความรักเป็นสิ่งสวยงามอ่ะถูกไหม
ไม่คือเอาเป็นว่าคือถ้าเขาสองคนเขาโอเคกันน่ะ มันก็จบปะมันก็เรื่องของเขาอะไรอย่างนี้
ถูก มันก็เป็นความสุขของคนสองคนอ่ะเนาะ
คือเหมือนกับว่าเดี๋ยวนี้คอมเมนต์คือคนอยากแสดงความคิดเห็นก็แสดงได้แหละ
อืม
แต่บางความคิดเห็นแสดงไปแล้วก็รับชัวร์ด้วยแค่นั้นเอง
ถูก
อืมนะ
บางทีเป็นสิทธิส่วนบุคคลเขาหรือเปล่าวะจะมีแฟนตอนอายุเท่าไหร่ถูกไหม
เออ จริงมันก็เป็นแต่จริงๆอย่างที่ว่ามันเป็นเรื่องของเขาจริงๆนะ
อืม
เออ
เพราะว่ามันก็ไม่ได้หนักหัวใครเลยนะ
อื
มันก็เป็นเรื่องของเขาจริงๆก็เขา
ม
happy ที่จะแบบคุยกันหรือไปไหนมาไหนด้วยกันก็สิทธิ์เขาอะ